สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องบารุ Channel นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นวันที่4แล้วนะครับ ทุกคนที่บวชกันนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5:16 นาทีนะทุกคน ตอนกินข้าวสุโฮลืมถ่ายให้ทุกคนดูทุกคน เพราะว่าง่วงด้วยฮะ ลืมถ่ายฮะ โอเค เดี๋ยวผมอะง่วงมาก เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าห้องน้ำไปปุ๊บไปอาบน้ำละหมาดแล้วมาถ่ายให้ทุกคนดูเลย โอเค ไปดูกัน ระหว่างที่ละหมาดนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นิดๆทุกคน โอเคนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ละหมาดรอกาตที่แรกนะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะลงรุกัวนะฮะ จะลงแล้วนะครับทุกคน ลงแล้วครับ ผมเพิ่งตื่นนอนมาเนี่ยทุกคน แล้วมาพากย์ อาการก็จะแย่ๆนะฮะ โอ้ย โอเคนะครับ รอกาตที่2แล้วนะครับทุกคน แย่จัง โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้จะลงรุกัวแล้วนะครับ ลงแล้วครับ โอเคนะครับทุกคน อัตตะฮิยาแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคน อีกแป๊บเดียวนะครับ เสร็จแล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาละหมาดตะราเวียห์แล้วนะครับทุกคน ตอนมักริบ อันนี้ผมไม่รู้นะทุกคน ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะครับทุกคน ก็มาละหมาดตะราเวียห์นะครับทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะลงรอกะอัตที่2หรือเปล่านะครับทุกคน น่าจะใกล้แล้วนะครับ โอเค โอ้ย ลงแล้วนะครับ รุกัวนะฮะ สุญูดแล้ว โอเคนะทุกคน โอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับทุกคน โอเคนะฮะ คลิปนี้จะเงียบนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงข้างนอกนะครับ ทุกคนขออภัยด้วยนะฮะ จะเสร็จแล้วนะครับ อีกนิดเดียว โอเคนะฮะเสียงข้างนอกมันจะดังมาอีกแล้วนะครับ โอเคนะฮะอัตฮิยาแล้วนะครับทุกคน จะเสร็จแล้วฮะ อีกนิดเดียวครับผม จะเสร็จแล้วนิดเดียวครับ
แล้ว
สลามแล้วนะครับทุกคน โอเค จบแล้วครับ บ๊ายบาย